สวัสดีครับ วันนี้เหมือนเดิมครับน้าปุ้ยคนตกปลา เดี๋ยววันนี้เรามา ที่อยุธยากัน มีข่าวมาว่าปลาน็อกครับ มีพวกปลาเขาปลากด ปลานิล อะไรไม่รู้อ่ะ มา 3-4 คนเอาเรือมาด้วย เดี๋ยวรู้ว่าจะเป็นยังไง ไอ้แก่งบอกว่า ข่าวมาดีเลยปลาดี เดี๋ยวเราไปติดตามชมว่าจะเป็นยังไง อยู่กลางคืนด้วยวันนี้กลับพรุ่งนี้เช้าเลย เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าไอ้แก่งมันจะหลอกเรามาเชือดหรือเปล่า <laughs> ไอ้ก๊อฟมาด้วยครับวันนี้ก๊อฟมาด้วย
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ปลานะไอ้สัตว์จะให้แบงค์เย็ด
ให้แบงค์เย็นแม่งเลยมาก่อนนะ
มาแล้ว มันก็มีอ่ะยิงไม่โดนเมื่อกี้ อยู่ข้างปลาแล้วเมื่อกี้ดิ เดี๋ยวนะลูกมันละ
คุณไปดูว่าตัวเมื่อกี้ไหม จะขึ้นเหรอวะ
ฮะ
คนดูตัวเมื่อกี้ขึ้นเหรอวะ ขึ้นเหรอวะ
เอามา ปล่อยที่รอทา
ตรงไหนวะ
ลงอยู่ข้าง
รู้แล้วกูยังวงวันตีก็วงกลับมา ไม่เจอไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยต้องเอาพอถึงต้องมาขายแหวงหลังนะกูถ่ายแบบนี้กูถ่ายไม่ได้ ผมไปนั่งหลังกูเดินให้แข่งอยู่หัวเรือนะ นะ กูต้องนั่งท้ายเรือนู่น ครับ
เอาอะไร รอพี่
เอาปุ้ยส่งหมดกูพี่
เอาเราได้ยังไง
ได้แล้วกับหมุดเดียวกับมึงที่ ส่งเนี่ยแหละ
ก็เอออะ
น่าจะชัวร์แล้ว
ก็บุตรที่ผมส่งกันเนี่ย
แล้วเขาบอกเส้นทางที่กูว่าเขาใจเป๊ะๆตามหมดเลยไอ้เหี้ย งงเลยทีนี้กู
โอเคพี่
มาลงมาแล้ว
ต้องไปข้างๆพี่อยู่ข้าง
ปลานิลเล็กโหไม่ตายอยู่ดิ โอ้โหดูดิ ปลาเล็กไม่ตายเกลื่อนเลย ตัวเล็กนะ ว่าอยู่ทางนู้นเยอะป่ะ
ดูนะ
อยู่มุมอ่ะ แม่งตายแล้วมันน็อกมา2 วันแล้ว เออ
โอ้ยข้าม
โดนดิ
ดูนะ ไอ้เหี้ยกูมองข้าม
โดน ไอ้เมฆโดนเงี้ย เอาเมฆก่อนเอาเมฆก่อน เอาเมฆก่อน
อุ้ยไอ้สัตว์นู่นตัวเล็ก
เฮ้ยเฉยแจงนั่งลง เฮ้ยเฮ้ยไป
นี่ครับ ตัวเบลเลอร์เลยวันนี้
โอเคนั่งลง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 โอเค
นู่นตวงไอ้สัตว์ เยอะ
เอาแข็งเอาแข็งต้องเอา แข็งดึงมา หันหลัง
มาแล้วครับ
ไม่ถนัด
หลายตัว
ได้ยัง
มาครับนี่
โอเค
สวย
ต้องรออยู่ป่ะ โดนเนาะ โดนเนาะ บันเทิงแล้วครับสองคน ไอ้เมฆไหนดูดิ
นี่ครับ
ฮะโอ้ใสสวยทั้งคู่
สวย
นี่
บันเทิงแล้วครับคืนนี้บอกไว้เลยมันแน่นอน
โอเค
ไอ้แข็งนะ ได้อยู่ครับ
มันอยู่ในเวิร์กนะ
หลอดไอ้นี่มันขาดได้ด้วยเหรอ
ได้
เนี่ยมันอยู่ในนี้เนี่ยในซุ้มเนี่ย
อยู่ในซุ้มที่ปุ้ยต้องเดินต้องตะกายถึง
ฮะ เห็นไหม โดนแล้วครับผม
อ๋อไฟสวย
เนี่ย
เริ่ม
เจอปะ
เดี๋ยวข้างหลังพี่หลังพี่นั่น ยิง
กัดกกหูเลย โดนปะ
โอ้ และไอ้เหี้ย ฉีก
ดูได้ไหมวะ
เนี่ยอยู่ข้างในเต็มมาตัวใหญ่
เอาเรื่อง นี่ครับผลงานรอบแรกของเราก็เต็มลัง ครับเต็มลังครับ นี่กูโทรไปมึงไม่รับ นี่ครับเต็มลัง นะฮะ ตอนนี้ก็มา4 ทุ่ม
น่าหยีไม่ฝ่าแล้วกู
เดี๋ยว ไปลุยกันต่อ ไปถ่ายทีตอนเช้าเลยครับกลางคืนถ่ายยากมองไม่ค่อยเห็น
ที่ถาวรโทรหากู 1 3
จะขยง
แปลงท้ายไอ้มองให้เนี่ย โอ้โหมวยกดใจ อยู่ตรงกลางเต็มเลย กดใจอยู่ตรงกลาง
ข้างนี่ก็บานแล้วตัวใหญ่เนี่ย
หนึ่งอันเนี้ยเข้าข้างเลย
มึงต้องพายดีๆมึงแทงไม่ได้หรอก
เนี่ยแก๊ง
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย แทงไงแทงไม่ถึง
ตัวใหญ่ แทงแล้วครับ
ออกยากที่ผาย
ตีนเหยียบ โปกเต็มเลย กด
หมด
เลยดิ
ยัง
เอาดินะ เป็นไหมเนี่ย
นี่ฮะเป็นแพ้
ฮะ
ดูตัวด้วย
เหยียบตัวที่ดีอ่ะ
<laughs> เอาก่อนดิพี่
เนี่ยมาดูดิเนี่ยตัวดีเหมือนกันนะ
ครับ ครับ เป็นไง
กลับบ้านได้
<laughs> ไม่เจออะไรแล้ว เป็นไง
เนี่ยเดี๋ยวส่องให้ดู
สถานการณ์เป็นไงตอนนี้
เนี่ยปรากฏอ่ะเนี่ยตัวเลอะเลยเห็นปะ
ปลาน็อก
ไหน
เนี่ย
ยิงดิ
เนี่ยปรากฏนะเนี่ย
อ๋อนี่นะ
ยิงดิ
รอยเต็มเลย
ยิงดิ
ไหนอะ
เดี๋ยวกล้องมือโปรไว้
นี่เดี๋ยวดูไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไปแล้ว
เนี่ยรอยข้างเนี่ยแต่ข้างอ่ะ
เฮ้ยไอ้เขา
ไอ้เขาอยู่ในคลองเนี้ยอย่าว่าไปนะ
ไอ้สัตว์ที่กูรวยก็ได้รวยแบบนี้แหละ
ไอ้ที่แก่งยิงไง
ที่แก่งยิงอ่ะ
เต็ม
นี่ฮะ เห็นแล้วอยู่ใต้ต้นไม้
ใช่เปล่า
ปรากฏ
นี่ใต้ต้นไม้เนี้ย ตรงไปแล้วอยู่นั้นนะเมื่อกี้
นี่ไง น่า
นี่หลับ หลับ
บอกแล้วว่าตัวใหญ่ น่ะ
เฮ้ยเจอกอล์ฟยิงเข้าไปหลับเลยเป็นไงอะ
ปรากฏ ดูดิ เดินเข้ามาดูทีแล้วแต่ไม่รู้มันเดินไปไหน
เฮ้ยตัวใหญ่นี่ว่ะ เนาะ
มันลอยอยู่ข้างๆอ่ะ
ไหนครับดูดิ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ จักรยานก๊อฟอ่ะ
ไม่ค่อยอยากยิงหรอก
นี่แน่ฝากถึงไอ้นัทหน่อยดิ
เหม็นคาว
ไอ้นัทฝากไอ้นัทหน่อยดิ
ไม่รู้จะพูดกับมันยังไงวะพี่
ไอ้นัท อ่อนๆนะ
ไอ้นัทเนี่ย
ฮะ
สเลด
ไอ้นัทอ่อนนะ
เฮ้ยมีปลา
มี
ฮะ
มีปลา
กด
มีปลายิงดิ
เฮ้ยแล้วชอบนะ
โอ้เพียบครับมาเพียบแต่ไม่เจอปลา
ต่อมาดิ
เป็นไงเฉียด
ง่วง
ง่วงหรือเงียน
ง่วงเป็นเชียน
นะ
เหรออยู่ไหนเนี่ย
แล้วยังไงยังไง
มีไหม
มี
ยังไงยังไงลงไปเลย
เฮ้ยมันมีปลานะ มีปืนต้องยิง
เนี่ยเผยเขาเข้าอ่ะ
ส่วนขึ้นมา
เอาเช้า
เนี่ย
ที่อยู่ถึงเช้าล่ะ
ตัวพานนะ
เขาไปไหนกันมาแล้ว
เนี่ย
เขาบอกว่าไอ้ที่เมื่อกี้ลอยอ่ะเขาให้กลับไปดูอ่ะ
ถ้าไม่ตายครับตอนนี้ก็
แห
แห่ครับ
เฮ้ยปลาอะไรขึ้นอ่ะ
ปลาลอยเต็มเลยนะครับ
เฮ้ยปลาอะ นี่เขา
แต่ปลาใหญ่ไม่มีเราก็ต้องเอาปลาเล็กก่อน ไปทำปลาเค็มกินหน่อยเดี๋ยวให้โจ้เบียงแหหนูดูรอย
ไอ้เหี้ยตอนยืนแม่งไม่ขึ้นไอ้หวายเหรอวะ
เต็มหมดเลย เนี่ยดูดิใส่แว่นปุ๊บมองไปเต็มหมดเลย
เอาเรือลงเหวี่ยงแหกันไหม
เอาดิ เรือลงให้เรือนู่นก็มีนะ
เป็นเรือใครวะ
ยืมไปเลย
เรือของใครรู้
เนี่ยเหวี่ยงตรงเนี้ยคอเปิดยังไงมันเกิดเลยอะโจ้
โอ้ดูตรงนั้นนี่ยิบจับยิบจับ
เขาไปยิงตรงนู้นยิ่งเยอะ
โอ้ย ปรากฏ
เดี๋ยวรีบเวียง
โจลงไปมึงใส่เลย
นะเวียงมาตรงนั้นน่ะ
กะขึ้นไปเลย เดี๋ยวแม่งลง
แต่เยอะป่ะครับ
ได้มาหน่อยดีอ่ะไม่เจอปลาใหญ่เลย แต่เขาไม่เจอเขาเลยเนี่ย
ลงไปใส่เลยนะเดี๋ยวแม่งลง
ใส่เมฆเลย
เอ้า
เว้ยยังไม่ทันลงเลยรีบเหวี่ยง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวไม่ตั้งหลักเลยเหวี่ยงหมดแล้วคุย
นี่ไงงามเลยทีเนี้ย
อ้าวติด ฝั่งนู้นมีรอยป่ะโจ๊ก
มี
มีเต็มไปหมดน่ะ
มีทุกที่เลย ต่อเยอะยิ่งกว่า
เยอะก็บอกว่าเยอะ นี่ปลาใหญ่เลย ไอ้เหี้ยเหวี่ยงแหได้เขาทำไง น่ะไหลเข้ามาอีกแล้ว
เริ่มลงแล้ว ไปยิงกันได้เมื่อคืนเลยมั้ง
ติดเหรอ หวยแล้ว
ปลาติด ไม่ลึกตรงนั้นอะ ลึกปะ
จนได้ ไอ้เนี่ยจับแผลมันนะดิ
นู่นนะปลาว่ายออกมาเต็มเลย กบร้องไรเฮีย
เหี้ยเดี๋ยวพลาด
ว่าตอปูน
ปูนนี่แหละ ไม่ต้องทอดหรอกลงไปก็จับได้แล้ว เรียกกระเจียวออก เจียวใหญ่ด้วยมาเย็ดตัวนี้
ข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะ
เบี่ยงเลย
รอบกองกลางอ่ะ
เออ เบี่ยงแม่งข้อแม่งเลย
ดีไม่การทางมิดเลย
เป็นไงเมฆ เปิดแรก
นิดหน่อย
ไม่มีแหไม่มีจิตแหเลย
มีตัว
ปลดนี้เลย
ทอดบนได้วะ
อะไรอีกอะ
สายเชือกคอปะ
ฮะ
สายเชือกคอปะล่ะ
หลับกันหมดเลย ไอ้แม่เหลือกูอยู่คนเดียว ไป
จะเป็นลม
หลับกันหมดแล้วแม่ก็รับไปแล้ว เหลือกูคนเดียวเลยทีนี้ ไอ้แข็ง หลับ ครับผมก็วันนี้ปลาน็อคที่อยุธยาครับที่อะไรนะนครหลวง เดี๋ยวก็กลับมาพญาบรรลือ นี่ครับผลงานที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับผมปลาน็อค ถ่ายไว้เมื่อคืนไม่รู้ได้ดีแค่ไหนก็เดี๋ยวไปติดตามชมครับ ฝากด้วยครับฝากลูกดอกด้วยครับลูกดอก น้าปุ้ยครับช่างเมฆขัดเงาฝากไว้ด้วยนะครับฝากช่อง
โอ้ย
YouTube ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยน้าปุ้ยคนตกปลาครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปหาคลิปมันๆให้ดูครับ ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
เฮ้ยเอากดมาถ่ายหน่อยดิเหี้ยใหญ่ที่ผาย
ไอพี่ไหนผมนะ
ไอ้เหี้ย
อะไร